สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enop Gamer อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิด เขาก่อนเราเปิด อะไรนะ กราเซียไปแล้วนะคะก็คนคงจำไม่ได้แต่หลังเนี่ยค่ะ เฉลยค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดลิเฟียต่อนะคะเพราะก่อนเราเปิดกราเซียดูแล้วนะคะ ลิเฟียนะคะ ก็จะคล้ายๆกับกราเซียนี่เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในกล่องของลิเฟีย จะแตกต่างจากกราเซียไหมนะคะ โอเคค่ะงั้นเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่นะคะกล่องของลีเฟียนะคะ ก็หรือว่าอีวีพืชนะคะอีวีพืชเนาะตัวนี้จะเป็น V ธรรมดานะคะ เป็น V ธรรมดากับ V Star ค่ะ V Star และมีเครื่องหมาย V Star ให้ด้วยนะคะ รอบที่แล้วนะคะเพื่อน มีคนโชคดีได้ V Star ไปหนึ่งอันเลยค่ะ แต่ V Star อันนี้ผมขอเก็บนะคะ เพราะว่าผมยังไม่มี V Star เลย ผมแจกเพื่อนๆอันนั้นไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะภายนอกนะคะ ก็จะประกอบด้วยอาเซอุสนะคะ ทั้งหมดอยู่ 8 ซองนะคะ โอเค เรามาดูข้างหลังกันเถอะ ข้างหลังนะคะมันก็จะบอกว่าอันนี้ V Star นี่ V ธรรมดานะคะ V ธรรมดาเป็น V Star นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีอาเซอุสนะคะ ให้ไปลุ้นว่าจะได้อะไร จะได้ตัวอะไรดีไหมนะคะ แล้วก็เครื่องหมาย V Star นะคะ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดเลยค่ะ อันแรกคือ V กับ V Star นะคะ 1 ชุดนะคะ ข้อที่ 2 นี่คือสัญลักษณ์ V Star นะคะ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ซองอาเซอุส8 ซองนะคะ แล้วก็จะมี เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เป็นเบอร์ชัวร์ค่ะ เบอร์ชัวร์1ชุดนะคะ เบอร์ชัวร์ที่เกี่ยวกับ โฆษณานะคะ โอเคค่ะ งั้นเราไม่รีรอนะคะ พี่โนตจะเปิดแล้วนะคะ โอเค มา อ๋อ ตัดผิด เกือบไปแล้วไม่เรา ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ โอเค แกะแล้วนะคะ ได้ไหม โอเคค่ะ ได้ อึบ อึบ นะคะ นี่ แกะแล้วนะคะ เอาละค่ะ อย่าเพิ่งเปิดกล่องเนาะ ตอนนี้เรามาถามคำถามกันดีกว่านะคะ คำถามวันนี้นะคะมีอยู่ว่าชุด EV Hero นะคะ ลิเฟีย V นะคะ มีความสามารถอะไรนะคะ ลิเฟีย V นะคะ ไม่ใช่ลิเฟีย V Max นะคะ ลิเฟีย V ธรรมดานะคะ มีความสามารถอะไรนะคะ ถ้าใครตอบถูก แล้วก็มีสิทธิ์เลือกรางวัลได้ก่อนเลยค่ะ อิตาดาคิมัส โอ้ไม่ใช่เราไม่ได้กินข้าว เราจะมีโดโซซาเมชิตะกับอิตาดาคิมัสเนาะ เวลาไปญี่ปุ่นนะคะ โอ้ยคิดถึงญี่ปุ่นจังเลยไม่ได้ไปนานละ <laughs> โอเค นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเบอร์ชัวร์นะคะ เกี่ยวกับ ลิเฟียนะคะ V กับ V Star นะคะ แล้วก็ทางขวาเนี่ยมันน่าจะเป็น ใช่แล้วค่ะ ก็คือการโจมตีแบบ V Star นะคะ อือฮึ นี่นะคะ เหมือนกับแผ่นก่อนนั่นแหละ ไออันเนี้ย โฆษณาว่ามันจะมีอะไรอยู่ในซองอาเซอุสบ้างนะคะ คือที่เขาโปรโมทเนี่ยเขาอยากให้คนซื้ออาเซอุสเยอะๆเนาะ ชุด Star Bird ของไทยเราอ่ะ <laughs> ใส่ด้านนี้ดีกว่า ว้าว โดนอันนั้น ด้วย โดนกระดาษแทงมือด้วย โอ๊ย ตกทำไมพวกเธอ มา จะตกดิ โอเคเนาะ สองสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็คือ ซองค่ะ ซองใหญ่กับซองเล็ก แล้วก็ซองใหญ่กับซองเล็กอีกคู่หนึ่งค่ะ เอ๊ะ ซองเล็กเจอแต่ซองเล็ก แล้วซองใหญ่ล่ะ ต้องหนาๆใหญ่ๆอยู่หน่อย นี่ปะนี่ ไม่น่าใช่ ไม่เป็นไร ลอง ใส่เท่าที่ใส่ได้เนาะ นะคะ โอ้ ไม่ตกอ๋อ พลาสติกใสตกนะคะต่อค่ะต่ออย่าช้า นี่นะคะนี่คือลีเฟียแบบ V กับ V Star นะคะนี่คือสัญลักษณ์ V Star นะคะแล้วก็อันนี้คืออาเซอุสทั้ง8ซองนะคะ8ซองนะคะโอเคค่ะ โอ้ลีเฟียอ้ายตก โอ้ย ด่วน อันนี้คือแบบหนาปะ ใช่ใช่อันนี้คือแบบหนา ถ้าแบบหนาก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อนนะคะ ถ้า พยายามใส่2ชั้นเอาไว้นะคะ เพื่อป้องกันริ้วรอยเนาะ1 2 3อันนี้นะคะนี่ก็คือชั้นใหญ่เลย จุ๊บ เอา ชั้นใหญ่ให้ฉันเข้าไปหน่อยนี่เห็นไหม มันจะต้องใส่2ชั้นค่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ starter standard standard sleeve กับ อะไร sleeve สักอย่างมันมี2อย่างเนาะ อ๋อฮะโอเคค่ะส่วนใบนี้รู้สึกเจอแต่ ใบซองใสธรรมดาซองหนึ่ง โอเค เมื่อกี้เรายังไม่ได้ให้ทุกคนดูโฉมงาม กับเจ้าชายอสูรไม่ใช่ นี่อ๋อ อีชุบ นี่ค่ะนี่คือ V นะคะ ดูตาดิ ตาแบบ วิบวับวิบวับอ่ะ สุดยอดเดี๋ยวจะเอาไปใส่สลีปอีกทีนะคะ ว่าจะใส่เลยดีไหม อันนี้นะคะ นี่ก็เหมือนกัน ที่จริงอ่ะ ถ้าเอามันออกมาออร่าสีทองอ่ะ สวยมากค่ะเหมือนที่เปิดรีเฟียนะเขาก่อนนะคะแต่พอดีอันนี้มันใส่ซองไว้เนาะ ซองมันทำให้แสงสะท้อนมันเขียนไปที่จริงมันสวย สีทองที่อยู่รอบๆตัวมันอ่ะ มันระยิบระยับระยิบระยับเต็มไปหมดเลยเนาะค่ะ โอเค2อันนี้นะคะแล้วก็ตามด้วย V Star ค่ะ V Star สัญลักษณ์ V Star สัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง แต่เนี่ยขนาดมันอยู่ในกล่องเนี่ยตำหนิมันยังมีเลยเนี่ย ข้างหลังนี้น่าจะเขียนเหมือนเดิมเนาะ นี่ค่ะ มันจะเขียนว่า โปเกมอนเดี๋ยวก่อนนะ โปเกมอน Nintendo Creature Game Freak นะคะ โปเกมอน Nintendo Creature Game Freak นะคะ จะเขียนไว้หลัง อันV Star ค่ะ อันนี้คือของแท้นะคะ พี่นพขออนุญาตเก็บไว้ใช้นะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Starburst นะคะ ทั้งหมด 8 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ มีทั้งหมดอยู่ 8 นะคะ โอเค ตอนนี้เรา ได้ เปิดกล่องนี้เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่แต่แต่นะคะ โอเคค่ะ ใส่ให้เหมือนเดิมก่อน ยกเว้น อันนี้ก็ใช้อันนี้เอาใส่ในกล่องนับแต้มนะคะ เดี๋ยวเอาวางไว้นี้ก่อนเดี๋ยวหากล่องนับแต้มของผมมีไหนก็ไม่รู้ นะคะ ส่วน ลิเฟียกับ ลิเฟียทั้งคู่นะคะ ใส่ top load แบบหนึบๆนะคะ โอเค นี่ มา อันนี้ มีอันนั้นไหม ไม่มี โอเค ใส่ top load ไปเลยก็ได้ค่ะ ผมต้องเช็ค top load ด้วยนะคะ ว่า top load นั้นมี อะไรหรือเปล่า พยายามเอา top load ที่สวยๆนะคะ รู้สึกว่านัดเกมเขาทำ top load มาขายด้วยเนาะ ผมก็ว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าราคามันไม่สูงเกินไปนะคะ มันมี top load ที่จากต่างประเทศนะคะ ที่เอามาขายใน Shopee เนาะ อยู่เจ้าหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็มีของไทยก็น่าจะของ นัดเกม ไม่รู้ว่านัดเกมเขา เอาต่างประเทศหรือว่าสั่งจากไทยทำจากไทยแล้วขายก็ไม่รู้เนาะ โอเค นี่นะคะ แค่นี้ละค่ะ เราก็จะได้ นิมเฟียกับอลิเฟียนะคะ V กับ V Star ค่ะ โอเค แล้วก็ซองนี้ 8 ซองนะคะ โอเค เอาละ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ไปต่อ ที่ไหน เราจะไปต่อกันที่ของรางวัลนะคะ ของรางวัลในวันนี้นะคะ ของรางวัลในวันนี้นะคะ แจก เมื่อวานเนาะ เมื่อวานเราก็แจกใช่ไหม แจกยางลบ ยางลบ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ รางวัลที่หนึ่งก็คือรางวัลมีดังนี้ค่ะ รางวัลเป็นอัลบั้มใส่รูปภาพนะคะ ใส่การ์ดโปเกมอนนะคะ ข้างหน้าเป็นโซกาเลโอนะคะ ข้างหลังเป็นลูนาร่านะคะ อันที่สองก็คือการ์ดนี่ค่ะ มิมิคิวนะคะ ซึ่งอยู่ กับคู่หูของเขานะคะ นะ เธอชื่ออะไรนะ เซโรล่าหรือเปล่า เซโรล่า มั้ง แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมี ไอตัวคนพิษนะคะ กับคู่หูของเขานะคะ อันนี้แยกใบนะคะ ไม่ได้ให้คู่นะคะ 1 2 3 ในนี้4ชิ้นแล้วนะคะ ต่อมา V Union ค่ะ ใคร V Union หมายังไม่มีนะคะ V Union ซาเชียนนะคะ ใครยังไม่มี ถ้ารีบๆตอบคำถามมาด่วนเลยนะคะ ต่อมา ลาติออส ลาติเอส ค่ะ ผมแจกเป็นคู่ไปเลยนะคะ เป็นคู่ไปเลยนะคะ ใครมาก่อนก็มีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวูลาโอสนะคะ วูลาโอส นะคะ วูลาโอส เพื่อนไม่เห็น ช่างมันเดี๋ยวก่อน เอาไว้ค่อยมาดูใกล้ๆ แล้วก็จะมีอีวุยนี่ค่ะ อีวุยกับผองเพื่อนนะคะ อีวุยกับผองเพื่อนเนาะ น่ารัก ดูสิ เล่นกับเพื่อน โอเคค่ะ แล้วก็เสร็จแล้ว สุดท้ายก็ สามพี่น้องค่ะ อักนอม ยุกซี่ และเอ็มเลสค่ะ โอเคค่ะ วันนี้พี่นกก็ขอจบ การ เปิดกล่อง อะไรนะ เปิดกล่องลีเฟียเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว งั้นพี่นกไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ